น้องเอกมาค่ะมากินข้าวเร็วมาอุ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยมาอ่ะให้รางวัลค่ะอู้ถูกเก่ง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 อ่ามาอีกค่ะมาอีกค่ะเดินมาค่ะเดินมากินข้าวเร็วมามามาเดินมาเดินมาโอ้ยเก่งจังเลยอ่าให้รางวัลให้รางวัลคนเก่งอ่าไปเดินมาใหม่นะพร้อมยังอ่ามาค่ะมาเดินมาโอ้เก่งจังเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึงมาเดินมาแล้วมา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 โอเคให้รางวัลนี่อ่ะไปเดินไปไปอีกรอบมาค่ะมาค่ะมาเอกมาแล้วมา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 โอ้ยหิวหิวอ่ะอ่ะอือนี่อร่อยเก่งมากๆน้องเอกมาค่ะมากินอาหารค่ะเดินมาเลยเดินมาค่ะเดินมาแล้วโอเคมามาอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้เก่งจังเลยอ่ะป้อนป้อนป้อนเก่งมากๆค่ะอ่ะเดินมาเดินมาอ่ะเดินมาค่ะเดินมาเดินมาแล้วเดินมาโอ้เก่งเก่งเก่งเดินมาเดินอีกนิดนึงโอ้เก่งจังเลยป้อนค่ะเก่งมากๆมาอีกไหมอ่ะอีกหนึ่งรอบมาแล้วมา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 แล้วมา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 น้องเอกมาแล้วมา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 กินไหมกินไหมอ่ะเก่งมากๆอ่ะเร็วโอเคเร็ว